เป็นครั้งแรกของข้าพเจ้าเลยนะครับ อาจารย์สุพนัท อรรถวัฒน์นะที่จะเปิดเผย นะ พระบรมสารีริกธาตุนะ ที่เป็นสันฐานสำคัญสำคัญ นะฮะ ชุดนี้ได้รับประทานจากวัดบวรนิเวศวิหาร โดยพระเทพสารเวที สำนักเลขามีหนังสือออกมาให้เรียบร้อยนะครับเนี่ยหนังสือ หนังสือท่านดูดู อันนั้นอะไรหนังสือ นะฮะ
อันนี้เกศาครับ
อันนี้พระเกศานี่หนังสือพระเนี่ยเนี่ยเนี่ย แล้วก็ยังมีหนังสืออีกฉบับหนึ่งเนี่ย ดูดูตรงนี้เนี่ย อันนี้หนังสือฉบับนี้ อืมเนี่ยลายเซ็นนะฮะ พระพระสังฆราชนะฮะ สมเด็จพระญาณสังวรเกี่ยวกับการที่อาจารย์สุพนัทได้ ทำหนังสือพระบรมสารีริกธาตุณตอนนั้นปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบ ห้าสิบเอ็ดนะห้าสิบเอ็ด น่าจะเป็นห้าสิบเอ็ดหรือห้าสิบสองดูสิอ๋อห้าสิบสอง ห้าสิบสองครับ นะอ่ะมาชมพระธาตุ นะ ได้ทำการถวายตามวัดต่างๆเจดีย์สำคัญนะวัดมหาธาตุที่จังหวัดพังงาชื่อวัดพระมหาธาตุชื่อวัดมหาธาตุเป็นเจดีย์ที่มูลค่า การสร้าง ประมาณ ร้อยสองร้อยกว่าล้านนะฮะเจดีย์นั้นนะสร้างอยู่บนยอดเขา ครับนี่ลองชม ชมดูความมหัศจรรย์ไม่ค่อยเปิดเผยให้ใครดูพระธาตุองค์สำคัญเห็นไหมจะเป็นกระดูกนะครับนะ จะเป็นกระดูก จะเป็นกระดูก สวยงามมาก สวยงามมาก พิสดาร เป็นกระดูก อืม อ่าอันนี้ด้วยอันนี้ด้วย อืมเห็นไหม ใครที่เคย หรือวัดใดที่เคยไปรับจากวัดบวรนิเวศวิหารเมื่อปีห้าสองปีห้าหนึ่งก็จะเห็นส่วนอันนี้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 เป็นพระอรหันตธาตุนะอันนี้ได้จากอันนี้ได้จากพม่านะได้จากพม่า พม่า นะครับพม่า อืมนะครับนะพม่านะครับเป็นพระอรหันตธาตุนะครับ เป็นพระอรหันตธาตุส่วนอันนี้นะครับ อันนี้ อันนี้น่าจะศรีลังกาตอนที่อาจารย์สุพนัทไปบวงสรวง อตอนที่สมเด็จพระสังฆราชศรีลังกาเสด็จมาที่วัดระฆัง มาทำพิธี นะฮะปลุกเสกพระ พระ กิ่งสองแผ่นดินนะฮะของวัดบวรนะฮะเป็นเป็นเป็นกิ่งรุ่นสุดท้าย ส่วนอันนี้ก็ดูเนี่ย รูปพันสันฐานคล้ายเมล็ดพันธุ์ผักกาด ไม่อืม นะฮะส่วนปีกย่อยที่ถวายถวายตามวัดต่างๆนี่ถือว่าเป็นเป็นปีกย่อยเป็นเป็นของที่ งอกเงยขึ้นมาด้วยความมหัศจรรย์ขององค์ องค์องค์พระบรมสารีริกธาตุดูองค์นี้ นะครับ เราได้มาหลายที่นะครับได้มาหลายที่ทั้งพม่าทั้งโอ้ย ศรีลังกาทั้งได้มาหลายที่นะครับได้มาหลายที่ นะฮะแต่ละที่ล้วน อันนี้อันนี้อันนี้อืมอืมอันนี้ด้วยอันนี้ด้วย อ๋ออันนี้ เขามักจะเรียก ไม่ใช่เขามักจะเรียกเป็นเขาเรียกอะไรอะพระธาตุโป่งขามพระอะไรดีอะนะส่วนใหญ่จะเจอได้ที่แม่น้ำโขงนะ นะครับส่วนใหญ่จะเจอได้ที่แม่น้ำโขง ก็ก็เก็บ เก็บเอาไว้ไม่ได้เก็บเอาไว้อะไรครับเตรียมสร้างเจดีย์ เตรียมสร้างเจดีย์ ที่วัดป่าต้นพึ่งนะครับอาจารย์ได้รวบมือนะฮะนะตอนนี้ก็รออันนี้อันนี้พระนี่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 โอ้ยดูเด้มหัศจรรย์ครับ ถือว่ามหัศจรรย์มาก เป็นเป็นพระอรหันตธาตุ นะฮะแต่องค์ใดก็ต้องมาแจงกันอีกทีหนึ่งมาคัดมาแจงอีกทีหนึ่ง นะ นะ พระธาตุอ่าและแต่แต่ที่ชัดเจนคือพระศิวลีนี่ยิ่งอยู่ยิ่งลึกเหมือนมันสมองคนนานมากแล้วสิบกว่าปีแล้วองค์เนี้ยองค์นี้สิบกว่าปีแล้วนะ พระศิพระศิวลีพระธาตุพระศิวลีองค์นี้สิบกว่าปีแล้วใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นจากเล็กๆนะ จากเล็กๆอันนี้เป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าคำว่าปัจเจกพุทธเจ้านี่ความหมายก็คือว่าพระพุทธเจ้าที่ไม่สอนคนนะฮะบางทีไปเจอในถ้ำบ้างในอะไรบ้างเหมือนพระธาตุเข้าบินของ หลวงปู่ครูบาชัยวงศาคล้ายๆกัน อืมคล้ายๆกัน อ่า เราเราเรามาชมตรงนี้กันบ้างนะ เอออยากอยากให้ชมอันนี้พระอ่า พระธาตุอันเนี้ยนะ แปลกอันนี้อันนี้อันนี้ต้องยอมรับว่าแปลกนะครับนะใต้ฐานเนี่ยใต้ฐานขององค์เนี่ยอาจารย์จะใส่น้ำมันจันทร์เอาไว้นะฮะก่อนหน้านี้ไม่เป็นแบบนี้นะก่อนหน้านี้จะเป็นเม็ดใสๆใสๆได้มาจาก ได้มาจากอาจารย์หัตถทิพย์ที่เขียนอยู่ใน หนังสือศักดิ์สิทธิ์สมัยก่อนเนี่ย นะครับ เขาพอเขารู้ว่าเราชอบพระธาตุเนี่ยนะครับนะบูชาพระธาตุเขาก็แบ่งมาให้เราก็เลยถามว่ามายังไงครับ เฉพาะเฉพาะชุดนี้ ท่านบอกว่า นะครับท่านไปเยี่ยมบ้านญาติบ้านที่อยู่จังหวัดอยุธยาแล้วอยู่ใกล้กับเจดีย์เก่า อยุธยาเนี่ยเจดีย์เก่าจะงอกเงยตามตาม บางทีก็งอกเงยอยู่ในหมู่บ้านก็มีนะครับนะแต่ถูกขึ้นทะเบียนเป็นเขาเรียกอะไรนะของกรมศิลป์หมด นะฮะวันดีคืนดีมีเจดีย์อยู่เจดีย์หนึ่งมีแสงสว่างเกิดขึ้นมา ก็ไม่รู้ว่าเกิดขึ้นมาได้ยังไงนะครับนะ ก็ ตอนเช้าพอตอนเช้าชาวบ้านก็ไปที่เจดีย์เหล่านั้นก็จะเห็นมี อะไรนะฮะมีวัตถุขาวๆร่วงลงมา ชาวบ้านแถวนั้นก็เลยบอกว่านี่ ก็เชื่อว่าวัตถุขาวๆที่ร่วงลงมาจากเจดีย์นั้นคือพระบรมสารีริกธาตุฉะนั้นทำให้เราเห็นว่าการพระบรมสารีริกธาตุไม่ได้มีสันฐานที่แน่นอน เนื่องจากว่าผ่านไป สองพันห้าร้อย กว่าปีแล้วเนี่ยมันไม่มีใครพิสูจน์ได้ว่า พระบรมสารีริกธาตุขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าเราเนี่ยนะครับนะมีรูปลักษณะแบบไหนแต่ที่แน่ๆที่ถูกบันทึกในพระไตรปิฎกก็คือว่าพระผู้หมดสิ้นกิเลสแล้วกระดูกจะใสขาวใส สิ่งที่เราเห็นกันขณะนี้เป็นเหมือนแบบสิ่งสมมุติขึ้น การสมมุติขึ้นนี่คือนิรมิตขึ้นนะครับนะ ส่วนพระบรมสารีริกธาตุนะฮะ จากวัดประวรเนี่ยนะซึ่งซึ่งมีความซึ่งมีเรื่องเล่ากันว่าสมเด็จพระสังฆราชศรีลังกาเป็นคนนำมาถวายถวายจำนวนมากเลยจำนวนมาก จำนวนมากเพื่อให้ วัดบวรได้แจกจ่ายให้กับอ องค์กรสำคัญสำคัญ นะครับไม่ใช่แจกจ่ายในในบุคคลเฉพาะบุคคล หรือบุคคลสำคัญนะครับก็เลยทำให้สันฐาน ของพระธาตุ เนี่ยนะครับแต่ถ้าเวลาเขาจะแยกแตกมาก็จะเป็นเม็ดเล็กๆๆๆๆเป็นสีสัน มีครับส่วนในนี้จะเห็นว่าเป็น อันนี้อันนี้น่าพิสดารมากอันนี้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 เป็นของของพม่านะพม่า เห็นไหมท่านจะเห็นเลย นะฮะ เห็นเลยนะนี่นี่ความสำคัญ ของพม่าเอาละนะ พม่าบางคนก็บอกว่าเป็นพระธาตุองคุริมาน นะครับบางคนก็บอกเป็นพระบรมสารีริกธาตุ เป็นเป็นเป็นพระธาตุของ มหา ฤาษีครับ ความมหัศจรรย์ของพระเกศาที่ อาจารย์มีความตั้งใจว่าจะนำไปบรรจุพระเจดีย์นะครับที่ยอดเขาแม่ละมาดวัดป่าต้นพึ่ง ตอนนี้ทางวัดกำลังสร้างฐานเจดีย์อยู่ นะ สิ่งเหล่านี้ที่ให้เห็นให้ชม อย่างใกล้ชิดเนี่ยนะครับจะเป็น เหมือนบันทึกไว้เป็นตำนานนะครับในช่อง YouTube ให้ท่านได้ได้ชมเห็นไหมฮะนะมีความสวยงาม นะ มีความสวยงามมีความเป็น เป็นธาตุแห่งพระอรหันต์เจ้า นะครับเพราะว่าสมเด็จพระญาณสังวรท่านถือว่าเป็นพระกรรมฐานสายกรรมฐานที่ บรรลุ บรรลุมรรคผลแล้วนะครับ นะฮะบรรลุ หมดสิ้นกิเลสแล้วสังเกตดูเลยนะฮะเส้นผมเมื่อก่อนไม่ได้สีนี้เลยนะครับเส้นพระเกศาต้องใช้คำว่าพระเกศานะได้รับหนังสือมาอย่างถูกต้อง หนังสือ อ่า หนังสืออย่างถูกต้องนะครับนะ ลอง หนังสือ อย่างถูกต้อง ก็ เป็นสิ่งสำคัญ ขออนุญาตปิด จะได้ให้ชมอื่นๆ อันนี้ก็เป็นพระอรหันตธาตุนะฮะแต่ว่า ได้มาจากหลายที่เหมือนข้อนิ้วฮะเหมือนข้อนิ้วเหมือนกระดูกนิ้วนะฮะ พระบรมสารีริกธาตุก็ดีพระอรหันตธาตุก็ดี นะสิ่งเหล่านี้ ในความรู้สึกส่วนตัวของเราเหมือนสิ่งสมมุติขึ้นนะครับนะสมมุติขึ้นโดยการเกิดจากนิรมิตขององค์ ในเมื่อตราบใดที่ศาสนาของเรายังอยู่ นะครับตราบนั้นก็จะมีสิ่งมหัศจรรย์เป็นตัวแทนของพระอรหันตเจ้าเป็นตัวแทนของพระพุทธเจ้าที่เราเรียกว่าพระบรมสารีริกธาตุ ฉะนั้นพระบรมสารีริกธาตุหรือพระอรหันตธาตุไม่มีสันฐานที่แน่นอนหรือชัดเจน เหมือน กระดูกมนุษย์ทั่วไป ก็เลยอยากให้ทุกท่าน ได้ชมคลิปนี้แล้วนะร่วมกันอนุโมทนา บุญผู้นำเสนอคลิปนี้ไม่ได้แสวงหาผลประโยชน์ใดๆแต่ต้องการให้เห็นว่า สิ่งเหล่านี้มัน มีจริงเกิดขึ้นจริงในลักษณะของ นะ เนี่ยดู นะครับนะ ดูอีกครั้งหนึ่งชัดๆนะ นะดูสันฐาน เหมือนก้างปลานะเหมือนก้างปลาเขาเรียกก้างปลา นะฮะส่วนอันนี้น่าจะเป็นอ่าอ่าเขาเรียกสมเด็จเม็ดข้าวสุก อันนี้ของหลวงพ่อสมชายท่านลองดูข้างหลังนะฮะมีจีวรมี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 พระธาตุด้วยนะ นะพระธาตุเนี่ยนี่พระอันนี้นี่เกศาของท่านนะเกศาหลวงพ่อสมชาย ลูกศิษย์ท่านให้เอาไว้รู้สึกเกศาหลวงพ่อสมชายก็จะแตกต่างไปอีก กับ กับหลวงพ่อนี้ นี่อันนี้เกศาหลวงพ่อสมชาย นะครับก็จะแตกต่างอีกทีนึง เริ่มเกาะตัวเริ่มเป็นเม็ดใสๆ นะฮะ อาจารย์ก็ หลวงพ่อสมชายนี่เก่งมากนะ นั่ง เป็น ลูกศิษย์หลวงปู่มั่นเหมือนกันนะครับนี่นี่นี่เป็นเล็บ นะฮะเป็นเล็บ นะที่ลูกศิษย์ท่านตัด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 เกศา สิ่งเหล่านี้อาจารย์ไม่ได้ต้องการที่จะครอบครองเอาไว้ นะแต่ว่าเมื่อถึงเวลาเจดีย์เสร็จก็จะ ไปถวายเก็บไปที่เจดีย์เลยเพื่อให้ ประชาชนชาวแม่ละมาดได้กราบไหว้บูชา กัน ก็ขอบคุณทุกท่านก็ขออนุโมทนา ด้วยครับสำหรับคลิปนี้